ไปสาวๆจะมีวิธีการ หาทรงคิ้วของตัวเองได้ละ ดูความยาวก่อนนี่คือความยาว วัดจากปีกจมูก ผ่านหางตา คิ้วของลักเป็นไง สั้นนิดหนึ่งจะต้องต่อเพราะฉะนั้นพอเราวัดแล้วเนี่ยเราก็มาร์กจุดว่าความยาวน่าจะอย่างเงี้ยนิดหนึ่งอาจจะใช้ดินสอ จุดไว้เล็กๆนะ ความสูงของคิ้วลักมองตรง ขอบตาดำด้านนอก นี่คือจุดที่สูงสุดของคิ้ว หัวคิ้วกับหัวตาตรงกัน หัวคิ้วกับหางคิ้วอยู่ในระนาบเดียวกัน อย่างนี้เพราะฉะนั้นเราจะได้จุดก็คือ หัวส่วนสูงและก็หางคิ้ว เพราะฉะนั้นการเขียนคิ้วหัวคิ้วสีเป็นไง อ่อนหางคิ้ว เพราะฉะนั้นเราเขียนจากกลางคิ้วไปหางคิ้วก่อน เทคนิคนะ เพราะถ้าเกิดว่าเราเขียนหัวคิ้วก่อนเป็นไงมันก็จะเข้มไปทั้งแท่งเลยนะฮะเราก็จะวัดจากความสูง ลากไปหางคิ้วก่อนนะครับ เราก็จะดูความยาวว่า ความยาวได้ยัง โอเค ความยาวได้ยังครับ นี่คือความยาวนะฮะความยาวของลักได้แล้วนะฮะ เราก็จะเขียนเลย ใช้สีที่เป็นสีฝุ่นก็ได้นะครับโดยใช้เป็นแปรงเนี้ยลากไปก่อน ใช้พู่กันเฉียง นะครับ อยากได้อย่างดีก็เป็นมียี่ห้อนะฮะ750นะฮะ ถ้าไม่มีเงินก็บิ๊กซีนะฮะ15 บาทนะฮะ ใช้ได้เหมือนกันนะ ตามตลาดนะก็มีนะฮะ
ถ้าเกิดว่าขุยแสงได้นะก็จะเปลี่ยนทรงได้เรื่อยๆทรงไหนที่มันแฟชั่นก็จะเปลี่ยนได้เพราะว่าเป็นทรง คุณภาพผมดีใช่คุณภาพผมดีแล้วก็ ไม่มีทาง
แล้วเราก็จะใช้สีอ่อน ใส่ในหัวคิ้ว นะฮะ เราก็ใช้สีอ่อนลากจากหัวคิ้วไปชนกึ่งกลางคิ้วนะครับ แค่นี้เอง ลองดู นี่ของลักเนี่ยก็จะมีทรงคิ้วอยู่แล้ว แต่ว่าจะสั้น